หลังจากที่เกม Honkai Star Rail เปิดตัวดวงดาวใหม่อย่างเพนาโคนี่ดวงดาวแห่งการเฉลิมฉลอง และแขกสุดพิเศษนะครับอย่าง Black Swan แล้วก็ Sparkle นะที่ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยต่างใจวาวุ่นกันเลยทีเดียว ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์แล้วก็พูดถึง 2 ตัวละครนี้กันว่าน่าเปิดมากน้อยแค่ไหนกันนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะและก่อนที่พวกเราจะไปดูคลิปนี้กันนะครับผมขอฝากร้านเติมเกมเรียมเพจพมดเคลเปไว้ด้วยนะครับซึ่งทางเพจพมดเนี่ยรับเติมทั้งเกม Genshin Impact แล้วก็ Honkai Star Rail เลยนะการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คนกันเลยทีเดียว สามารถคลิกได้เลยนะครับที่เพจพมดเคลเวอร์เปนะและถ้าหากว่าเติม Genshin Impact วันนี้นะครับใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะ3คุ้มเลยทีเดียวคุ้มแรกนะครับส่วนลดจัดเต็มคุ้มที่2นะครับ Clever Coin ทุกๆ100 บาทนะครับคุ้มที่3เนี่ยนำโค้ดส่วนลดใน description นะครับไปลดได้อีกตอนใช้บริการดังนั้นนะครับถ้าใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ add ไลน์หรือเพจตามลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับเปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้องที่เคเวอร์เปย์เท่านั้นนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่กำลังหาดี reroll คุ้มๆอยู่นะครับก็ต้องที่ตูมตามช็อปกันเลยทีเดียวนะครับร้านดีร้านเดิมของเราเลยนะซึ่งทางร้านนะครับมีแพ็กเกจเริ่มต้นไปแค่10 บาทเท่านั้นเองนะครับสบายกระเป๋ามากๆเลยนะหรือว่าใครเนี่ยต้องการแพ็กเกจอื่นเนี่ยก็มีให้เลือกมากมายเลยนะครับมีทั้งเกม Genshin Impact Honkai Star Rail แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายนะครับอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเลยนะใครสนใจอยากใช้บริการผมแปะลิงก์ไว้ใต้ description ทั้ง2ร้านเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับเราจะพูดแค่จาก LINE Official เท่านั้นนะครับไม่มีข้อมูล leak ใดๆทั้งสิ้นเลยนะเพราะว่าเรามานำเสนอนะครับมาขายของกันก่อนนะครับว่าโอ้ยตัวนี้น่ากดนะครับ Sparkle น่ากด Black Swan น่ากดนะครับส่วนคลิปเต็มๆนะครับเนื้อหาครบถ้วนเนี่ยเรามีไกด์อยู่แล้วนะครับในตรงส่วนนี้เนาะก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับจากตัวละครครึ่งแรกอย่าง Black Swan นั่นเองนะครับก็เป็น path ลบล้างธาตุลมนะซึ่งสีนี่ดูเหมือนจะไม่ใช่ธาตุลมเลยถูกไหมฮะโอ้นะครับอาตีนักทำนายผู้ลึกลับน่าจะสวยจริงโอ้เห็นตอนแรกนี่คือแบบลึกลับจริงๆนะครับแต่ก็น่ารักนะครับทรงเจ๊ก็แบบนี้แหละนะครับแล้วก็สำหรับจุดเด่นที่สำคัญเลยนะครับคือการแปะ debuff ที่เรียกว่า Arcana นั่นเองนะครับที่จะสามารถทำ damage ต่อเนื่องให้กับศัตรูนะเมื่อเริ่ม turn ของเป้าหมายได้นะครับซึ่งในส่วนของ Arcana เนี่ยยังถูกนับว่าเป็น debuff ประเภท DoT ด้วยนะครับซึ่งทำให้คาฟก้าเนี่ยสามารถดึง damage จาก debuff Arcana ให้สามารถแสดงผลได้ด้วยนะครับและเท่านั้นยังไม่พอนะครับเพราะว่าเจ๊แกเนี่ยยังมี skill ต่อสู้นะครับที่สามารถแปะ debuff ลดพลังป้องกันได้อีกด้วยนะตรงส่วนนี้นะครับเลยทำให้เจ๊แกเนี่ยเป็นตัวละครที่เราเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้กับทีมประเภท DoT เก่งขึ้นไปอีกนะครับนะตรงส่วนนี้ก็น่าสนใจเลยทีเดียวแต่ว่ายังไงในตอนนี้นะครับเราก็ต้องมาดูกันก่อนนะครับว่ากรณีที่เจ๊แกนะครับหรือว่าเจ๊เป็ดดำหงดำ เจ๊เป็นคนสวยแล้วกันนะครับกรณีที่คนสวยของเราเนี่ยไปเล่นนะครับแบบไม่มีคาฟก้านะคือไม่ได้เอามาเล่นด้วยกันเนี่ยจะเก่งนะครับหรือว่าใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับเอาเป็นว่าต้องรอดูตัวเข้าแล้วก็ลองมา test เล่นกันก่อนนะครับแล้วก็สำหรับตัวละครถัดมานะครับก็คือสาวน้อยนะครับผมผู้สดใสน่ารักนะครับน่าเอ็นดูมาก น่าเอ็นดู ซึ่งก็คือตัวละครอย่าง Sparkle นั่นเองนะครับเป็นตัวละครผาดประสานธาตุควอนตัมนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะมาเริ่มจาก passive ติดตัวของน้องกันก่อนเลยนะครับที่เมื่อตัวละครอย่าง Sparkle นะครับอยู่ในสนามนะจะสามารถเพิ่ม limit ของการเก็บแต้ม skill นะครับจาก 5 แต้มนะครับเป็น 7 เลยทีเดียว ตรงส่วนนี้น่าสนใจนะผมอยากได้มากด้วย และเมื่อคนในทีมของเรานะครับใช้แต้ม skill เนี่ยจะ buff โบนัสความเสียหายกับเพื่อนอีกด้วยนะครับโดยหลังจากที่ผมได้ดูใน live patch ไปเนี่ย buff ในส่วนนี้นะครับสามารถซ้อนทับได้ถึง 3 ขั้นกันเลยทีเดียวเชียวนะทุกคน และการสำหรับ skill ต่อสู้ของน้องนะครับจะทำการเร่ง action จำนวนหนึ่งเลยนะครับให้กับเพื่อนหนึ่งคนในทีมนะและ buff crit damage นะครับให้กับเพื่อนคนนั้นอีกด้วยนะโคตรตึง แล้วก็สำหรับท่าไม้ตายของน้องนะครับจะทำการ gen แต้ม skill เนี่ยให้กับทีมทั้งหมด 4 แต้มกันเลยทีเดียว แล้วก็จะทำการ buff อะไรบางอย่างนะครับให้กับเพื่อนด้วยนะ ตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับต้องรอน้องแกเข้ามาก่อนละกันนะครับผมแล้วก็สำหรับภาพรวมแล้วนะครับในมุมมองของผมเนี่ยทั้ง 2 ตัวละครนะครับน่ากดมากๆเลยนะ แต่ว่าส่วนตัวนะครับผมจะให้ภาษีตัวละครอย่าง Sparkle เนี่ยที่ดูทรงแล้วนะครับอาจจะสามารถใช้ได้หลายทีมกันเลยทีเดียวส่วน J Black Swan เนี่ยถ้าใครอวยแม่ครับกล้านะครับหรือว่าอยากเล่นทีมประเภท DoT เนี่ยการที่จะเปิดเนี่ยทีมเนี้ยก็เก่งมากๆเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะบอกว่า เปิดทั้งสองตัวเลยครับ